โลกของเราก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะผ่าได้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆโหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยระเบิด <laughs> เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะปันนะครับกับเกม Solar Smash ภารกิจปิดฉากถล่มโลกกันในตอนที่ 2 กันแล้วนะครับผมสำหรับในเกมนี้พี่ก็เคยเล่นเมื่อประมาณ 1 ปีที่แล้ว ตอนนั้นนะครับ สิ่งที่ใช้ในการทำลายโลกยังไม่มีอัปเดตเข้ามาเยอะขนาดนี้ แถมยังมีสิ่งอื่นๆ อัปเดตเข้ามาอีกด้วย น่าสนใจกันเลยทีเดียว ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าวิธีการทำลายโลกแบบต่างๆนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง ก่อนที่จะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่อาติในการทำลายโลกในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ มีแบบว่า System Smash กับ Planet Smash เอา Planet Smash ก่อนละกัน เอาละตอนนี้ โอ้โห ขอดูหน่อยสิ อะไรวะเนี่ย เพียบไปหมด ดูสิ มีแบบว่าแสงเลเซอร์จรวดต่างๆนะครับ แล้วก็สัตว์ประหลาดกันอีกด้วย นี่คืออะไรเอ่ยโหเฮ้ย มีดวงดาวเยอะขนาดนี้เลยล่ะ ท่าทางจะยาวนะครับเกมนี้ มีจำนวนประชากรประมาณ 7,000 กว่าล้านใช่ไหม เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากสิ่งที่เรียกว่าอุกกาบาตกันก่อน มารื้อฟื้นความทรงจำสักนิดหนึ่ง เฮ้ย เห็นเกาะอยู่ที่ตรงนี้หย่อนไปสิ จะมีคนตายเท่าไหร่เอ่ย อย่าตุ้ม โอ้โห ประมาณ 1 ล้านกว่าคนใช่ไหม เกาะนี้คนแบบว่ายังน้อยอยู่ นี่ ชอบเกมนี้ตรงที่โลกมันบุ๋มเข้าไปนี่แหละ นี่ผมย้ำเข้าไปจุดเดิมปาบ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 โอ้โห โลกเริ่มจะเป็นรูพรุน และนี่ก็คือสะเก็ดอะไรเอ่ย ลองดูหน่อยสิ เฮ้ย สะเก็ดดาวแบบว่า โอ้โห ดูสิ กลุ่มก้อนอุกกาบาตที่สุดแสนจะน่ากลัวนะครับผม เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ขอทำการ เอ้ย ไม่ใช่ reset ขอหมุนหน่อยเพื่อน จากนั้นก็ลองใช้เป็นพวกสะเก็ดดาว นี่ก็คือทวีปอะไรก็ไม่รู้ มีเขตแบบว่าแห้งแล้งแล้วก็สีเขียวๆอยู่มากมาย ลองหย่อนไปที่ตรงนี้ โอ้โห100 กว่าล้าน <laughs> เริ่มมีคนตาย อย่าสะเก็ดดาว สุดยอดแห่งการทำลายล้าง นี่ 4,000 กว่าล้าน เริ่มจะแบบว่า โอ้โห ตายกันเกลี้ยง นี่ผม เราจะเพิ่มหลุมสิวให้กับโลก <laughs> เอาละดูสิ โอ้โห ถ้าเจอแบบว่าเศษซากอุกกาบาตบุกเข้ามาแบบนี้ โลกจะแบบว่าแหว่งแบบนี้เลย นี่สามารถซูมออกซูมเข้าได้อ๋อประมาณนี้ ต่อไปก็น่าจะเป็นดวงจันทร์นี่ผม เราเคยแบบว่าใช้มาแล้วครั้งหนึ่ง ไหนดูสิ ดวงจันทร์ทำลายโลก โอ้โห เฮ้ย แทรกตัวเข้าไปแบบนี้ อุ้ยดูสิ แบบว่าแหว่งแหว่งไปเลยนะ ถ้ามีสัก3ดวง รับรองว่าโหดร้ายกันอย่างแน่นอน แต่ว่าลอยมาแค่ดวงเดียว นี่ผมแทรกเข้าไปแบบว่าแกนกลางของโลก โอ้โห ยุบเข้าไปแล้ว เฮ้ย อีกลูกได้ไหมนี่ลองหยอดเข้าไป ดูสิ อยากจะให้มันทะลุเข้าไปอีกฝั่งหนึ่งป๊าบป๊าบป๊าบกลิ้งเข้าไปโบลิ่ง <laughs> โอ้โห โอ้โห เป็นรูครับผม หยอดเข้าไปเรื่อยๆ นี่แหละ เฮ้ย ออกมาแล้ว2ลูก มา ทะลุแน่นอน เฮ้ย ดูสิ เริ่มจะแบบว่าเห็นรู มา ปับปับปับ โอ้โห แม่ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียว ตอนนี้ดาวโลกก็ได้ตายไปเป็นที่เรียบร้อยดูสิจำนวนประชากรเหลือศูนย์มา reset ก่อนละกัน เอาละต่อไปก็คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นหลุมดำนี่ผม โอ้โห พอเกิดขึ้นตรงนี้ปุ๊บ เฮ้ย มันดูดแบบว่าประชากรแล้วก็ โอ้โห พื้นผิวของโลก เรียกได้ว่าแทบจะหายไปเลย เนี่ยผม ดูดเข้าไป ปื๊ดปื๊ดปรื๊ด นี่ ขยายวงกว้างเข้าไปเรื่อยๆ ดูสิ ตายไปแล้ว 1,000 กว่าล้านเนี่ยผม กินลึกเข้าไปถึงแกนกลาง เอาละเมื่อไหร่แบบว่าจะทะลุมาที่ฝั่งนี้เอ่ย อุ๊ย ดาวได้แตกสลาย หายไปเกลี้ยงดูสิ เกิดความร้อนสะสม มนุษย์ไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ มา reset ต่อไปก็สายฟ้าของพระเจ้า สายฟ้าพิโรธ ดูสิ นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย สายฟ้าระบบสุริยะ <laughs> เฮ้ย พาแบบว่าคนตายไป 6,000 ล้าน โอ้โหแหว่งไปเลยแบบนี้ อะไรของแกวะเนี่ย โหดร้ายจริงๆ ต่อไปก็ทวีปตรงนี้ มาไม่รอดหรอกเปี้ยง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 เหลือจำนวนประชากรแค่ศูนย์ไม่รอดแล้วสินะ ถ้าเราแบบว่าก่อตัวหลายๆจุดดูสิ โอ้โห achievement โอ้โหแม่โลกถึงการอวสานเป็นพลังสายฟ้าที่สามารถทำลายพื้นผิวโลกได้อย่างน่ากลัวกันเลยทีเดียวดูสิ reset reset ต่อไปก็คือนี่คืออะไรเอ่ยดูสิ อ๋อเป็นการแบบว่ายิงพลังแสงจากยานของเอเลี่ยน นี่จิ้ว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 อุ้ยก็ถือว่าทำลายประชากรได้อย่างโหดร้ายเหมือนกันนะครับผมดูสิ แม่วันดีคืนดีเจอลูกระเบิดลงมาแบบนี้ไม่รอดอย่างแน่นอนมา แต่ว่าพลังทำลายล้างไม่ค่อยจะสะเทือนพื้นผิวของโลกเท่าไหร่นะมาต่อไปก็จรวดของมนุษย์ใช่ไหมเอ่ยฟิว ยิงไปแล้วบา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 แหม ดูสิเกิดหลุมบ่อน่าจะเป็นแบบว่าคล้ายๆนิวเคลียร์นะครับนี่คืออะไรเอ่ยเฮ้ยตูมโอ้โห เฮ้ยแผ่แบบว่ารังสีความร้อนค่อนข้างจะไกลดูสิเรียกได้ว่าเป็นลำแสงเลเซอร์ความร้อนสูงต่อไปก็นี่น่าจะเป็นลำแสงการเผาผลาญ เคยใช้กันอยู่นี่สามารถทำการวาดรูปได้ด้วยแล้วก็ค่อยๆกลืนกินผิวของพื้นโลกไปเรื่อยๆนะครับผมนี่คืออะไรเอ่ยเฮ้ยคืออะไรกันนะโอ้โหเป็นลูกระเบิดงั้นล่ะลองแบบว่ายิงเข้าไปหน่อยสิปีด ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอุ้ยเกิดระเบิดขึ้นอ๋อเป็นคล้ายๆกับระเบิดที่ติดตั้งเข้าไปปั๊บปั๊บปั๊บ เหมือนจะเป็นระเบิดเวลาอะไรประมาณนั้นจากนั้นก็ยิงจรวดปุก เขาเรียกว่าทำให้มันเกิดการระเบิดปุ้ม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 โอ้โห สุดยอดแล้วผมเฮ้ยมันไม่ค่อยระเบิดมาต้องหยอดเข้าไปเรื่อยๆดูสิปั๊บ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 โอ้โหแสงวาบแม่เกิดหลุมบ่อที่โคตรจะลึกนี่คืออะไรเอ่ยน่าจะเป็นจรวดแบบว่าพลังทำลายล้างสูงที่สุดมาลงที่ทวีปตรงนี้กันเลยดูสิจิ้ว มาแล้วจ้า ลงไปสิ บุ้ม โอ้โห เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เกิดแบบว่าเป็นคลื่นแบบนี้ จากนั้นก็ตูม โอ้โห เฮ้ย ตายเลย <laughs> อุ้ย กวาดล้างครึ่งโลก ไม่ใช่สิ ทั้งโลกไปเลยเพื่อน เฮ้ย เอาใหม่สิ โอ้โห อาวุธคราวนี้ค่อนข้างจะรุนแรงกันเลยทีเดียว ลองลงแบบว่ากลางทะเลนะครับผม ฟิวตูม มา เกิดขึ้นที่รอคอยการระเบิด นี่รังสีอะไรก็ไม่รู้ มาแล้ว บาบ นี่กลืนกินทั้งโลก โอ้โหจำนวนประชากรจะไปเหลือไหมล่ะ <laughs> กลายเป็นดวงดาวที่แห้งแล้งกันไปเลย นี่ผมลองหยอดเข้าไปอีกลูกหน่อยสิ มา เข้าไปแกนกลางกันอีกรอบนึง สุดยอดจริงๆ มา เข้าไปอีกลูกนึง ตูม บาบ โอ้โห แทบจะเป็นแบบว่าหลุมอะไรก็ไม่รู้ ดูสิ อีกลูกนึง บึ้ม โอ้โห แต่ว่าดูเหมือนรังสีจะไม่ถูกกระจายเพราะว่ามันเข้าไปอยู่ในหลุมนะครับ มา reset reset ต่อไปเกี่ยวกับพวกของเอเลี่ยนกันบ้าง การจู่โจมของมนุษย์ต่างดาว นี่ผมก็จะเป็นรังสีที่เป็นแบบนี้งั้นสินะ ลองดูสิ จิ้ว โอ้โห เฮ้ย เป็นหลุมขนาดใหญ่อยู่นะ ถ้ามียานเอเลี่ยนมาทำแบบนี้บนโลกเรา คงจะตายกันเยอะแน่นอน นี่คือยานอะไรเอ่ย มาดูสิ มาแล้วจ้า ยานอวกาศจรวดเอเลี่ยน เฮ้ย เปิดแบบว่าอะไรเนี่ย จะยิงแสงเลเซอร์งั้นเหรอ วีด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 นี่ สะสมพลังงานอยู่ ปิ้ว หู เฮ้ย เจาะลึกลงไปแบบนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนโอ้ย แกนกลางโลกตายหมด กลายเป็นเหมือนกับดวงอาทิตย์กันไปเลยเพื่อน แสงสว่าง โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ย ระเบิด <laughs> เป็นผุยผง เฮ้ย เจอยานลำนี้ลำเดียว มนุษย์โลกตายหมดเลยล่ะ ต่อไปก็คือยานขดๆอะไรก็ไม่รู้ เราจะมายิงกันที่ตรงนี้กันเถอะ มาแล้วอุ้ยยานลำนี้ค่อนข้างจะน่ากลัวนะครับผม บินมาอย่างเชื่องช้า เอาละดูสิ มันจะทำอะไรกับโลกเรา เฮ้ย มันเริ่มแบบว่า โอ้โห ดูสิ ยิงแบบกรีดแบบนี้ ประชากรตายเยอะอยู่นี่ผมดูเหมือนว่ามันกำลังจะผ่าครึ่งโลกกันสินะ เฮ้ย ทำแบบนี้เลยเหรอนี่ผม โอ้โห ค่อยๆกรีด เฮ้ย ถ้าเราแบบว่าส่งมาหลายๆลำนะครับ โลกน่าจะถูกแบ่งครึ่งเป็น2ส่วนอย่างแน่นอน ลองแบบว่าส่งมาหลายๆลำหน่อยสิ ปิ้วปิ้วปิ้วเนี่ยผม โอ้โห จีดนี้ผ่าครึ่งโลก เร็วๆเพื่อน เร็วๆเพื่อน อยากจะเห็นโลกแบบว่าถูกแบ่งครึ่ง โอ้โห ส่งมาโคตรหลายลำตอนนี้ โลกของเราก็หนาเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะผ่าได้ไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ตอนนี้รู้สึกว่าโลกของเราก็น่าจะถูกแบ่งครึ่งเป็นที่เรียบร้อย นี่ โอ้โห ก็ยังสามารถคงอยู่ได้นะมาต่อไปก็อันนี้มันก็คืออะไรโหเฮ้ยยานยังใหญ่มาแล้วเพื่อนเราจะมาดูกันว่าความสามารถของยานนี้เฮ้ยโอ้โหสว่านทะลวงโลกอ้าวเกิดความร้อนสูงโลกไม่สามารถอยู่ได้อีกแล้วทะลวงเข้าไปแบบสุดติ่งกันเลยทีเดียวเอาใหม่ reset ลองแบบว่าขุดหลายๆลูกกันหน่อยเราจะมาขุดทรัพยากรจากโลกใบนี้นี่มากันหลายลำอยู่เพื่อนโอ้โหมันขุดเข้าไปแล้วนี่ค่อยๆขุด <laughs> ทะลวงโลกอย่าอย่างกับหนอนจึ๊บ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  แล้วก็จะไปโผล่ที่อีกทางหรือเปล่านะเดี๋ยวผมน่าจะโผล่มาแล้วเพื่อนดูสิโอ้ยค่อยๆมุดออกมานี่ก็คืออะไรเอ่ยดูสิโอ้โหเป็นยานแบบนี้มีแผงโซล่าเซลล์น่าจะเป็น barrier หรือเปล่านะเฮ้ยโอ้มีการกาง barrier ด้วยปกป้องโลกนั่นล่ะโอ้โห เทคโนโลยีในการปกป้องโลกงั้นก็ลองใช้ missile หน่อยสิเดี๋ยวผม บัมบัมบัมเฮ้ยป้องกันได้แล้วถ้าเป็นอันนี้ล่ะจิ้วโอ้ยป้องกันได้อยู่เฮ้ย barrier อย่างหนาแล้วถ้าเป็นจรวดอันนี้ล่ะจรวดที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ตอนนี้ ดูสิคลื่นของมันจะโดนโลกหรือเปล่านะยาบบุ้มโอ้โหการแผ่เฮ้ย barrier หายเลยถ้าอย่างนี้ก็สามารถจัดการมาได้แล้วบาบเนี่ยผมยานพังหรือยังโอ้โหเรียบร้อยแม่อาวุธที่ร้ายแรงพวกมันก็ไม่สามารถต้านทานได้งั้นสินะมา reset แป๊บหนึ่งเอาละตอนนี้มาดูเกี่ยวกับพวกเอเลี่ยนกันบ้างหนอนอวกาศไหนดูสิแม่โอ้โหเฮ้ยน่ากลัวเหลือเกินดูสิโอ้โหอะไรเนี่ยมากี่ตัววะเนี่ยเพื่อน <laughs> ถ้าเจอแบบนี้ ไม่ต้องสู้แล้วมั้งแม่จะไปสู้ได้ยังไงอย่างกับพยาธิเลยนะเพื่อนเอาละโอ้ยทะลวงโลกโอ้โหมันมุดเข้าไปแล้วข้าจะกัดกินโลกใบนี้เหมือนกับแอปเปิ้ล <laughs> อุ้ยมันโผล่มาแบบนี้ด้วยงับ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 แม่ช่างเป็นโลกที่อร่อยอร่อยจริงๆดวงดาวไหนก็ไม่อุดมสมบูรณ์เท่านี้และนี่คืออะไรเอ่ย เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นโอ้โห tentacle หนวดปลาหมึกทำลายล้างโลกจิ้มโอ้โห เฮ้ยมันดึงออกไปเลย <laughs> ตัวประหลาดทำลายโลกจริงๆเนี่ยผมเราจะให้เห็นกันชัดๆไปเลยมาหนอนยักษ์ทำลายโลกข้าจะดึงโลกออกไปเยือบ ออกไปแล้วดูดเข้าไปกินและนี่คืออะไรเอ่ยเงาของพระเจ้างั้นเหรอเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวใหญ่ยักษ์จริงๆเฮ้ยโอ้โหต่อยเข้าไป <laughs> โอ้โหหมัดเทพเจ้าแทบจะตายกันหมดเลยนะเอาละตอนนี้ขอเห็นแบบว่าชัดๆกันหน่อยดวงอาทิตย์อยู่ที่ตรงไหนเอ่ยน่าจะอยู่ทางนี้นี่ผม ข้าคือเทพทำลายล้างโลกยาบบุ้ม นี่ประเทศไทยต้องโดนพระเจ้าต่อยไหนดูสิเฮ้ย อย่า สุดยอดจริงๆมนุษย์เหลือ200ล้านโอ้โหยังมีแบบว่าดวงดาวอื่นๆที่สามารถไปได้อีกสามารถสร้างโลกได้เองด้วยอ๋อดูสิโอ้โหแล้วก็นี่คืออะไรโอ้สภาพความร้อนที่ทำให้โลกมีน้ำแข็งหรือว่าเป็นโลกที่ร้อนๆแห้งแล้งจำนวนของน้ำน้ำเยอะก็จะเป็นดาวที่ไม่มีพื้นดินอ๋อประมาณนั้นนี่ดาวอังคารหรือเปล่าเอ่ยโอ้โหเป็นดาวที่ไม่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เหมาะกับการทดลองอาวุธอย่างแท้จริงแล้วก็ดาวนี้น่าจะเป็นดาวของพวกเอเลี่ยนดูสิเหมือนจะเคยมาอยู่นะแล้วก็อันนี้หุยอะไรเอ่ยประชากร800กว่าล้านเหมือนเป็นฐานของพวกเอเลี่ยนโอ้ยดวงอาทิตย์2ดวงซะด้วยนะเทราฟอร์มา3,000 กว่าล้านดาวอะไรเอ่ยใครมีความรู้ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมและนี่ล่ะอู้ดาวเยือกแข็งอันนี้ มีแบบว่าอุกกาบาตล้อมรอบซะด้วยดูสิดาวฮาเดสอันนี้ล่ะดาวอะไรก็ไม่รู้อันนี้ขอลองกลับไปที่เมนูแป๊บหนึ่งนะ System Smash นี่คืออะไรเอ่ยโอ้โห ระบบสุริยะจักรวาลอ๋อเราสามารถทำลายล้างได้แบบว่าเยอะแยะมากมายอย่างเช่นพลูโตใช่ไหมนี่ผมอะไรเนี่ยอุ้ยบังคับได้ด้วยเราจะเอาพลูโตไปชนกับจูปิเตอร์บาบเอ้ยได้ด้วยจูปิเตอร์มาชนกับดวงอาทิตย์ยาบบึ้มเอาหายไปเลยแล้วก็อันนี้คือโลกชนกับดาววีนัสยาบมาตุ้มอุ้ยมีการแบบว่าสูญเสียวงโคจรนี่ผมเฮ้ย บาบ เฮ้ยทำลายไม่ได้ง่ายๆนะครับมาสมมุติว่าเป็นเศษซากของอุกกาบาตโอ้โหโอ้โหดูสิเฮ้ย stop ก่อนซูมได้ไหมเนี่ยน่าจะซูมไม่ได้หลุมดำนี่ black hole โอ้โห ดูต่อสิเฮ้ยมันดูดดวงอาทิตย์ด้วยหลุมดำโอ้โหดวงอาทิตย์ไม่มีเหลือ อุ้ยโอ้โหในที่สุดเกิดซูเปอร์โนวาการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่เอาเป็นว่าพอเท่านี้ก่อนละกันนะโอเคนะครับผมก็สำหรับในครั้งนี้เรียกได้ว่าได้เห็นอัปเดตที่เพิ่มเข้ามานะครับแบบจัดเต็มกันไปเลยใครที่อยากจะให้พี่อาตินะครับทำอะไรกับดวงดาวแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวจะลองทำกันให้ดูใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาติในการทำตอนหน้านะครับผมในตอนนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ